แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจำเป็นไหมแต่ว่าก็ทำอยู่ตลอดก็คือ แซะพรรคภูมิใจไทยและคุณอนุทิน
ครับ
3เวทีซ้อนอะ
อืมอืม เอา
เวทีแรก
ก็เป็นคู่แข่งกันแล้วนี่เดี๋ยวก็จะต้องเลือกตั้งศรีสะเกษ
ใช่ใช่แต่ปกติบอกว่าพรรคทุกพรรคการเมืองเป็นคู่แข่งแต่เราคิดว่าไอ้การแซะกันทุกครั้งที่มีไมค์จ่อปากเนี่ย
อ่า กับ
ดูไม่ค่อยปกติ
กลัวหรือเปล่า กังวลหรือเปล่ากับการมีอยู่ของพรรคภูมิใจไทย
น่าจะ
เออ
เขาน่าจะแบบ set priority เหมือนกันว่าโอเคเมื่อกี้คือ priority ในแง่ของการประคับประคองรัฐบาลเนาะ
ครับ
แต่ priority ในแง่ของการทำลายคู่แข่งอะ
มี
วันนี้เขาเซตไว้ที่พรรคภูมิใจไทย
แล้วก็มหาดไทยก็โดนเยอะเลยนะฮะ
สังเกตนะแทบจะไม่พูดถึงพรรคประชาชนเลยนะ
ครับ
ทั้งที่ประชาชนเนี่ยเป็นแกนนำฝ่ายค้าน
แล้วจริงๆก็คือว่าเป็นประชาชนนี่คือเป้าหมายแรกที่ทำคือหลายคนเขาก็เข้าใจกันแบบนี้ว่าคุณทักษิณกลับมาเพื่อจัดการพรรคพลังประชาพรรคประชาชน
ใช่
ตอนนี้คือไม่เอาเลิกมาที่พรรคภูมิใจไทยก่อน
ใช่
แล้วคุณก็ปล่อยให้พรรคประชาชนเติบโตตูมตูมตูม
โบคิดว่าเขารับสภาพแล้วว่าเขาสู้พรรคประชาชนไม่ได้
อ่า
ไม่ว่าจะในแง่อุดมการณ์
ครับ
ไม่ว่าจะในแง่ performance ในสภานะ
อืม อ่า
แล้วก็ในแง่ของเสียงความนิยมอ่ะ คือมันเหมือนรับสภาพไปแล้วอ่ะ
ยอมแพ้
เพราะฉะนั้นบอกว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ในการทำข้อสอบคล้ายๆที่เรามีเลยนะเวลาโบ
อืม
คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าวิชาไหนที่เราแบบปล่อยได้แล้วอะ
อืม
หรือวิชาไหนที่เราปล่อยหมายความว่าวิชาไหนที่เราอ่อนมากอะ เราจะไม่อ่านเลย
ปล่อยเลย ปล่อยโบปล่อยศูนย์ไปเลย
<laughs> เราจะไปเน้ นอ่านไอ้วิชาที่เราเก่งแล้วเราทำให้มันได้เยอะที่สุด
มีลุ้น อ่า
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยโบมองว่าคุณทักษิณคงมองพรรคประชาชนน่ะ เป็นเหมือนวิชาที่เขาอ่อนมากแล้วคือสู้ยังไงก็ไม่ชนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นใช้พลังเท่ากันเนี่ยไปโจมตีพรรคที่มันสูสีกันหน่อยดีกว่า
เออ
มันจะได้มันมีโอกาสเกณฑ์
ก็คือทุกวันนี้สภาพการเมืองทุกวันนี้ก็คือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยขึ้นมาสูสีกับพรรคเพื่อไทยแล้ว
เป็นคู่แข่งที่พอฟัดพอเหวี่ยง
เออ เออ
กับพรรคประชาชนนี่คือต้องยกธงไปแล้ว
ครับ
<laughs> สภาพมันเป็นงั้นไหมล่ะถ้าไม่งั้นก็ต้องพูดถึงพรรคประชาชนมั่งสิ
เอาแล้วแบบ สมมุติว่า สมมุติว่านะ
อืม
ถ้าดิวเอาคุณทักษิณกลับบ้านมันเกี่ยวข้องกับพรรคประชาชนจริงๆแต่วันนี้คือคุณไม่แตะพรรคประชาชนแล้วแล้วมา เนี่ยจองล้างจองผลาญกับพรรคภูมิใจไทย
อืม
มันถูกต้องเหรอ
ก็ไม่รู้ในการเมืองมีอะไรถูกต้องอันนี้ในแง่ของเขากำลังเล่นเกมการเมืองอยู่เนาะมันก็ไม่ได้มีถูกไม่ได้มีผิดหรอก
อืม ฮะ อ่าอ่า
แต่ว่าส่วนหนึ่งอ่ะ ส่วนหนึ่งเป็นยุทธศาสตร์ อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นแรงแค้น
เออ
เพราะว่าคุณต้องดูสภาพของรัฐบาลตอนนี้ที่มันเป็นแบบนี้ทุกวันนี้เพราะใคร
ครับ
เพราะพรรคภูมิใจไทยเดินออกไป
อืม
เขาก็โมโหเดินออกไปทำไมล่ะ ฉันอุตส่าห์เพิ่มตำแหน่งรัฐมนตรีให้อ่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไล่ด้วยนะพรรคเพื่อไทยก็บอกไม่ได้ไล่ภูมิใจไทยนะ
ใช่ เพิ่มตำแหน่งรัฐมนตรีให้ด้วย
แต่ภูมิใจไทยก็อยู่ไม่ไหวไง
แต่การที่ภูมิใจไทยเดินออกไปมันทำให้สถานภาพรัฐบาลเป็นแบบนี้มันเหนื่อยมาก
ครับ เออ
มันก็อาจจะมีความแค้นตรงนั้นด้วยใช่ไหม
เออ
เวทีแรกเนี่ยพูดเรื่องอะไร พูดเรื่องภูมิใจขวาง เมื่อตอนเวทีเนชั่นพูดเรื่องอะไรจำไม่ได้แล้วอะ แต่ก็คือมีภูมิใจไทยเป็นไฮไลท์เลย
ครับ
เวทีที่2 เวที MCOT ก็พูดเรื่อง
อืม อันนั้นเป็น vision เป็นหลัก
ไปเข้าข้างเขมร
อาครับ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 
ทั้งที่ผู้นำเขมรเนี่ย ผู้นำกัมพูชาเนี่ยไร้จริยธรรมจะตาย
อาทำไมพรรคที่ออกไป
แต่ว่าคุณไปเข้าข้าง
อา
พรรคที่ออกไปเนี่ย เหมือนไปเข้าข้าง แล้วบอกว่า
ครับ
คุณเป็นพรรคการเมืองไทยหรือว่าพรรคการเมืองกัมพูชา
อาๆ
คราวนี้
อา
แล้วอันนี้คือเวทีก่อนหน้าเนอะ เสร็จแล้วก็มาถึงเวทีเมื่อวานนี้ที่บอกว่าไม่เป็นสุภาพบุรุษอะไรเนี่ย
ครับ ครับ อืม
นะคะ คราวนี้ภูมิใจไทยก็ไม่นิ่งเนาะ
ถือว่าอัดหนักเหมือนกันนะ
แรกสุดไปที่หัวหน้าพรรคก่อนนะหัวหน้าพรรคนี่ยังเบาๆอยู่นะ
ครับ
หัวหน้าพรรคก็แบบ
อืม
ยิ้มรับ คนก็ไปถามคุณอนุทินถึงเรื่องวันก่อนใช่ไหม ที่คุณทักษิณเนี่ยไป
ครับ
พูดว่าคุณอนุทินไปหาเสียงที่ศรีสะเกษ แล้วก็ไปโทรเรียกให้นายอำเภอมารับ
อืม
คุณอนุทินก็บอกว่า ใครที่ไปให้ข้อมูลแบบนี้กับท่านทักษิณเนี่ย คือคนประจบสอพลอ
ครับ
ท่านไม่ควรจะไปฟัง เพราะมันไม่ใช่ความจริง
อืม
แล้วก็ นักข่าวก็ถามว่ารู้สึกยังไงที่โดนตลอดเลย เหมือนกับคุณทักษิณพูดถึงตลอด
ครับ
คุณอนุทินบอกว่าเคยเห็นเสื้อไหมที่เขาฮิตๆใส่กันนะ
อืมๆ
เสื้อที่เขียนว่า อะไรก็กู
อะไรก็กู
ก็ออกแนวขำๆไป
เออ
แต่ก็คงมีแอบเซ็งแหละ เพราะว่า มันก็โดนบ่อยจริงๆนะคะ
ครับก็โดนทุกครั้ง ที่คุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยออกมาคือมันจะต้องมีเฉียดมั่งโดนตรงๆบ้างกับทางด้านของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนี่แหละ
ใช่